ท่านผู้ชมครับธุรกิจโรงแรม มีการใช้พลังงานในปริมาณที่สูงมาก ดังนั้นต้นทุนในการดำเนินงานก็สูงตามไปด้วย แต่ละโรงแรมก็พยายามที่จะหาวิธีการในการลดต้นทุน ที่โรงแรมดุสิตไอร์แลนด์เชียงรายก็เช่นกันครับ ที่นี่เขาได้นำพลังงานหมุนเวียนเข้ามาใช้ประโยชน์
โอ้โห โรงแรมใหญ่โตแบบนี้นี่แหละครับ ที่เขาใช้พลังงานหมุนเวียน เอ๊ะ แต่ผมได้ยินมาว่าเขาใช้มานานแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยได้ติดตั้งระบบผลิตน้ำร้อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ได้เก็บข้อมูลเพื่อศึกษาผลที่ได้จากระบบดังกล่าว
ครับหลังจากที่เราได้ให้ความร่วมมือกับทางฟผทำการศึกษาวิจัยนะครับในเรื่องของ การผลิตน้ำร้อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับร่วมกับความร้อนเหลือทิ้งจากเครื่องปรับอากาศนะครับ เห็นผลสำเร็จนะครับโรงแรมก็ได้ดำเนินการขยายนะครับ จำนวนแผงเพิ่มขึ้นนะครับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแผงทั้งหมดนะครับซึ่งสามารถที่จะผลิตน้ำร้อนได้โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณยี่สิบสองลูกบาศก์เมตรต่อวันหรือ สองหมื่นสองพัน ลิตรนะครับ
ว้าว เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยแหม่ผลิตน้ำร้อนได้ตั้ง สองหมื่น กว่าลิตร โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า โดยชื่อเต็มๆของระบบนี้ก็คือ ระบบผลิตน้ำร้อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แบบผสมผสาน ร่วมกับความร้อนเหลือทิ้ง การทำงานของระบบนี้ก็ไม่ยากครับ เราจะแยกการทำงานออกเป็นสองส่วน ในส่วนแรกนั้น ปั๊มน้ำก็จะสูบน้ำเย็นให้เข้าไปที่แผงโซลาร์เซลล์ เมื่อได้น้ำร้อนแล้ว ปั๊มก็จะทำหน้าที่สูบน้ำร้อนออกมา แล้วส่งไปเก็บไว้ในถังเก็บน้ำร้อน และในส่วนที่สอง ปั๊มน้ำก็จะสูบน้ำเย็นให้ไปผ่านความร้อนที่เหลือทิ้งจากเครื่องปรับอากาศในลิฟต์ และความร้อนจากตู้แช่ของโรงแรม เมื่อได้น้ำร้อนแล้ว ปั๊มน้ำก็จะสูบน้ำร้อนที่ได้นั้นไปเก็บไว้ในถังเก็บน้ำร้อนเช่นเดียวกับส่วนแรก ก่อนที่จะจ่ายแจกไปยังห้องพักและบริเวณต่างๆภายในโรงแรมครับ เพื่อให้แขกได้ใช้กันต่อไปละครับ
คือในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับหลังจากที่เราเรานำระบบตัวนี้เข้ามานะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับปีหนึ่งก็ สามารถที่จะประหยัดได้ประมาณล้านกว่าบาทนะประมาณล้านสองก็โดยเฉลี่ยประมาณเดือนละหนึ่งแสนบาทนะครับก็ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าพลังงานจากธรรมชาติก็ช่วยเราประหยัดได้ ความร้อนจากแผงโซลาร์เซลล์สามารถทำน้ำร้อนได้ หกสิบถึงแปดสิบ องศาเลยนะครับ ส่วนความร้อนเหลือทิ้งก็ผลิตน้ำร้อนได้ สี่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ องศาเลยทีเดียวแหม่ยอดเยี่ยมกระเทียมดองไปเลยนะครับดีกว่าปล่อยให้ความร้อนสูญเปล่าไปเฉยๆนอกจากเรื่องของพลังงานทดแทนแล้วโรงแรมที่นี่ยังใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยของอาหารการกินอีกด้วยจึงมีโครงการปลูกผักปลอดสารพิษไว้ให้แขกที่เข้ามาพักได้รับประทานกันแบบสบายใจอีกด้วยล่ะครับแหม่มีนโยบายอย่างนี้ก็ไม่แปลกใจหรอกครับที่โรงแรมดุสิตไอร์แลนด์เชียงรายแห่งนี้จะได้รับรางวัลการันตีความยอดเยี่ยมด้านพลังงาน Thailand Energy Award ในปี สองพันเจ็ด ครับท่านผู้ชม
การนำพลังงานแสงอาทิตย์มาผสมผสานร่วมกับความร้อนเหลือทิ้ง ที่ใช้ในการผลิตน้ำร้อนในธุรกิจโรงแรม ช่วยให้ประหยัดไฟฟ้าประหยัดต้นทุนและที่สำคัญช่วยให้ประเทศของเราลดการนำเข้าพลังงานได้อีกด้วยครับ
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน